มันจะมีการแทรกแซงไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลหรอกต้องดูพี่ใหญ่สหรัฐนั่นแหละที่มีความเชี่ยวชาญในการแทรกแซงแบบตรงนี้และเรากำลังเห็นนะผู้นำสูงสุดอาตอลล่าอาลีคาเมเนอีเนี่ยค่อนข้างจริงๆก็มีความสุดโต่งเหมือนกันแต่ตัวประธานาธิบดีคนใหม่ที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่สายเหี่ยวตัวผบ.กองกำลังซึ่งเป็นสายเหี่ยวก็ดันมาเสียชีวิตอีกฉะนั้นตรงนี้มันมีโอกาสที่จะมีการปั่นในข้างในให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองของอิหร่านเพราะอันเนี้ยถ้าเขาเปลี่ยนได้นี่เท่ากับกินยาวเลยนะเท่ากับจบเลย เชื่อมั่นว่าทางฝ่ายตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลสหรัฐและทางยุโรปอื่นๆเนี่ยจะมีตัวแบบของการเข้าไปแทรกซึมแทรกแซงเพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอิหร่านด้วย เพราะเขาพิสูจน์ทราบจากไอ้แร่หายากยูเรเนียมอ่ะเฮ้ยคุณมันไปใช้ปริมาณสูงเกินที่จะไปสู่แบบเรื่องปรมาณูเพื่อสันติไงที่บอกกันถ้าเพื่อสันติเนี่ยคุณต้องใช้อยู่ 30-40% นี่คุณใช้ปาไป60แล้ว ถ้าไม่ระงับยับยั้งอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเขาสำเร็จแน่ตรงเนี้ยฝ่ายข่าวกรองเขายืนยันลักษณะนั้นซึ่งเราจะปฏิเสธว่าเขาเป็นเต้าข่าวกูข่าวแต่ถ้าเราย้อนไปถึงการปฏิบัติงานของฝ่ายข่าวกรองเขาเนี่ยก็มักจะแม่นตรงและถูกต้องเสมอ
ดังนั้นจุดสำคัญคือสงครามจะไม่ขยายก็คือมิติเรื่องของพื้นที่ถูกไหมคะจะต้องไม่ขยายวงซึ่งไปรวมประเทศ
ใช่ยังจำกัดขอบเขตใช่ถูกต้อง
ในภูมิภาคอื่นๆคือถ้า ในภูมิภาคอื่นๆถูกลุกหลงไปด้วยนะคะไม่ว่าจะด้วยบังเอิญหรือตั้งใจก็ตามนะคะซึ่งทาง BBC เขาก็มองว่านี่คือหนึ่งใน worst case scenario ก็คือ Gulf Nations ถูกดึงเข้ามาร่วมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีซาอุก็ตามหรือว่าประเทศใดๆก็ตามที่ ได้รับความเดือดร้อนจากสงครามครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะลุกลามนะคะท่านภราดรมองยังไงคะ
ก็ยังเชื่อว่าไม่รู้คือ เพราะจากอาวุธชุดกบไออาวุธเนี่ยและเทคโนโลยีเนี่ย โอกาสพลาดพลั้งมันน้อยอ่ะ แต่แน่นอนความเสี่ยงอิหร่านต้องยิงไกลอะนะผ่านคูเวตผ่านอิรักผ่านซาอุอะไรเนี่ย ถ้าเกิดมันมีผิดพลาดทางเทคนิค นะไปตกลงไปเนี่ยหรือไม่รู้การตอบโต้อิสราเอลเกิดตอบโต้เร็ว แบบว่าไม่ให้เข้าในประเทศตัวเองแต่ไปตกตัวอื่นก็เป็นปัญหาได้แต่ยังเชื่อมั่นนะในศักยภาพของอาวุธและก็เทคโนโลยีเนี่ยก็เชื่อว่ายังไม่เป็นเหตุหรอกเพราะถ้ามันเกิดมีมันคงไม่เป็นโอ้โหจำนวนมหาศาลมันก็เป็นเพียงแค่บางลูกแต่ว่าประเทศเหล่านี้ มันก็จะมีการแจ้งเตือนกลับไปอิหร่าน แล้วเขาก็มีไอ้อาวุธต่อสู้อากาศยานที่จะป้องกันการโจมตีเนี่ยเขาก็จะตอบโต้แล้วก็แจ้งไปเฮ้ย ไม่ได้นะจะมาล้ำเส้นแล้วนะอย่างเงี้ยและอิหร่านเองก็คงไม่พึงประสงค์หรอกแค่เปิดศึกเฉพาะกับอิสราเอลก็เหนื่อยแล้วมาเจอกับซาอุดีอย่างนี้ยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่ก็คงไม่พึงประสงค์เช่นนั้นใช่ครับผมครับ
ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะที่ BBC วิเคราะห์กรณี worst case เอาไว้เนี่ยก็คือเรื่องของระบบการเมืองการปกครองของอิหร่านนะคะเกิดสับสนโอลหม่านวุ่นวายนะคะแล้วก็เหตุการณ์สงครามครั้งนี้ไปทำให้ เกิด จราจลในประเทศนะคะก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่ขัดแย้งแล้วก็รุนแรงเป็นการใหญ่นะคะซึ่งไม่แน่ใจว่าทางอิสราเอลมีเป้าหมายเรื่องนี้ด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะท่านภราดรมองไงคะความเสี่ยงต่อระบบทั้งการเมืองการปกครองของอิหร่านที่กำลังอยู่ภายใต้สงครามอย่างหนัก
อันเนี้ยเชื่อว่ามันจะมีการแทรกแซง ไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลหรอกต้องดูพี่ใหญ่สหรัฐนั่นแหละ ตัวดีละ ที่มีความเชี่ยวชาญ ในการแทรกแซงแบบตรงนี้และเรากำลังเห็นนะผู้นำสูงสุดอาตอลล่าอาลีคาเมเนอีเนี่ย ค่อนข้างจริงๆก็มีความสุดโต่งเหมือนกันแต่ตัวประธานาธิบดีคนใหม่ที่ได้มาเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ใช่สายเหี่ยวอะนะเชิงพิราบนิดๆและ ตัวผบ.กองกำลังซึ่งเป็นสายเหี่ยวก็ดันมาเสียชีวิตอีกต่างหากฉะนั้นตรงนี้มันมีโอกาสที่จะมีการปั่นในข้างในให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทางการปกครองของอิหร่านเพราะอันเนี้ยถ้าเขาเปลี่ยนได้นี่เท่ากับกินยาวเลยนะ เท่ากับจบเลยหมายความว่าปฏิบัติการยุทธสามารถระงับยับยั้งไม่ให้เกิดนิวเคลียร์มาเจอผู้นำคนใหม่ที่ไปไม่เป็นแนวโน้มไปแบบสุดโต่งแบบนั้นเนี่ยฉะนั้นก็มั่นใจเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
ไออาวุธนิวเคลียร์นี่ไม่เกิดแล้วเว้ย เป็นปรมาณูเพื่อสันติจริงๆแล้วก็ลากยาวไปได้อันเนี้ยเชื่อมั่นว่าทางฝ่ายตะวันตกไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลสหรัฐและทางยุโรปอื่นๆเนี่ยจะมีตัวแบบของการเข้าไปแทรกซึมแทรกแซงเพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของอิหร่านด้วยคู่ขนานไปกับการปฏิบัติการทางทหารใช่ครับผมครับ
ค่ะ BBC นี่มียกเคสกรณีอิรักกับลิเบียนะคะที่ก็เคยมีปฏิบัติการลักษณะนี้เหมือนกันทั้งคือการเข้าไปทำลายพื้นที่ที่บอกว่าถูกอ้างว่ามีอาวุธนะคะสุดท้ายก็ไปกระทบถึงตัวผู้นำสูงสุดแล้วก็ระบบการปกครองนะคะท่านภราดรมองยังไงคะ
นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละครับ ใช่นั่นแหละเพราะที่ถึงบอกไงพอคนเขาถึงบอกเนี่ยไอ้เรื่องนิวเคลียร์ไม่พูดกันมานานละ เอ้ยแต่คนเนี่ยไปฉุกระลึกถึงตอนของอิรักไง เฮ้ยเอาแน่เอาแน่ พอตุ้มทำลายไปก็จริงไปถึงก็เอ้ยไม่มีเลยนะกลายเป็นแบบไม่มีเลยนะ เท่ากับเฮ้ยไอ้นั่นมันเต้าข่าวมาหรือเปล่าเนี่ยเพื่ออ้างความชอบธรรมอ่ะอย่างเงี้ย แม้กระทั่งตอนเนี้ยของในกรณีอิหร่านเนี่ยก็ยังมีหลากหลายประเทศนะ ยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการมาอ้างเพื่อความชอบธรรมไปสู่การโจมตีหรือไม่หรือเปล่านะ อันนี้น่าคิดแต่ ถ้าเรามองลึกลงไปเนี่ยของอิหร่านเนี่ยมันเห็นชัดมันมีสถาบันที่เกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์นี่เห็นชัด IAEA ซึ่งเป็นองค์การปรมาณูระหว่างประเทศก็บอกเห็นชัดว่ามีการพัฒนาอยู่ เพียงแต่อิหร่านก็ยันอยู่นั่นนะ ปรมาณูเพื่อสันติเพื่อสันติอยู่นั่นแหละแต่หมายความว่าองค์กรก็ชักเฮ้ยขนาดเป็นกลางนะ ชักไม่มั่นใจไม่มั่นใจก็แบบที่พี่บอกอ่ะเพราะเขาพิสูจน์ทราบจากไอ้แร่หายากยูเรเนียมอ่ะเฮ้ยคุณมันไปใช้ปริมาณสูงเกินที่จะไปสู่แบบเรื่องปรมาณูเพื่อสันติไงที่บอกอะถ้าเพื่อสันติเนี่ยคุณต้องใช้อยู่ 30-40% นี่คุณใช้ปาไป60แล้ว แล้วคุณยังบอกสันติสันติเนี่ย มันเนี่ยตรงเนี้ยพอดีมันยังไม่มีการพิสูจน์ทราบแต่มันก็มีเหตุผลเชิงประจักษ์ไงจากแร่หายากที่คุณไปใช้เกี่ยวข้องกับปรมาณูฉะนั้นมีแนวโน้มสูงว่าเฮ้ย มันไปจริงแล้วเว้ยไปจริงแล้วตอนนี้คนก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหลือเป็นขั้นตอนรองสุดท้ายที่จะไปสู่ขั้นสุดท้ายแล้วนะ ฉะนั้นอิสราเอลกับสหรัฐถึงบอกถ้าไม่ระงับยับยั้งในห้วงเวลาเนี่ยมีโอกาสเขาจะไปถึงจุดนั้นได้ใช่ครับผมครับ
ค่ะ อิสราเอลนี่คือถึงขั้นสื่อสารนะคะ คือใช้เรียกว่าเป็นระดับวันนะคะ คือบอกว่าไม่กี่วันก็จะพัฒนานิวเคลียร์เสร็จสิ้นนะคะ ดังนั้นรอช้าไม่ได้ ไม่มีทางเลือกจึงต้องโจมตีตอนนี้นะคะ จริงๆ ถ้าย้อนไปดูสิ่งที่เป็น ตัวฟางเส้นสุดท้ายหรือว่าเงื่อนไขที่ทำให้เปิดปฏิบัติการในวันที่ 13 มิถุนายนเนี่ย ท่านภราดรมองว่า คืออะไรคะ คือเรื่องนี้หรือเปล่าที่บอกว่า อิหร่านจะพัฒนานิวเคลียร์ได้ในอีกไม่ช้านี้แล้ว รอช้ากว่านี้อิสราเอลจะ
เรื่องนี้ล่ะ เชื่อเลยเพราะว่าอิสราเอลไปปิดหัวเนี่ยนะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นโครงการอาวุธนิวเคลียร์นะ นายมูฮัมหมัดมาทีอะไรเนี่ยเฮลาซีอะไรเนี่ย คือหมายความว่าเป็นความผู้เชี่ยวชาญ ทางนิวเคลียร์แต่เป็นประเด็นในทางเชี่ยวชาญทางไปทำอาวุธนิวเคลียร์ ฉะนั้นตรงเนี้ยเราถึงบอกเลยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ตัวด้านนิวเคลียร์ซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าองค์กรไอ้ เขาเรียกว่าพลังมนูของอิหร่านนะ นั่นเป็นอดีตหัวหน้าโครงการแต่ไอ้นักวิทยาศาสตร์อีกคนเนี่ย เป็นแบบว่าเจาะลึกว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้ตัวนั้นเป็นเหมือนนิวเคลียร์รวมๆและภาพรวมๆเหมือนจะเป็นสันติแต่ว่ามีความลึกซึ้งนี่แหละในนิวเคลียร์ แต่นักวิทยาศาสตร์ที่มาโดนจัดการตรงเนี้ย ล่าสุดเนี่ยด้วยเนี่ยอันเนี้ยมองว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์โครงการอาวุธนิวเคลียร์เลย ตรงนี้แหละเขาถึงบอกว่าไม่ได้แล้วถ้าไม่จัดการแต่ตอนเนี้ยพอเขาปลิดหัวบุคลากรได้เนี่ยอ่ะก็ถือว่าเขาก็สบายใจระดับหนึ่งแน่นอนเพราะว่าการขยายผลเนี่ยมันต้องใช้พวก ไอ้ยีเนียสแบบประเทศอย่างนี้อยู่แล้วถ้าตัดบทได้ก็ระงับยับยั้งได้ระดับหนึ่งแต่เขาก็มองว่าเนี่ยจริงๆเฮ้ยมันมีการพัฒนาไปขั้นสุดท้ายแล้วขั้นสุดท้ายแบบกีตาร์ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหลักปีแล้วนะอิสราเอลพูดเนี่ยกลายเป็นหลักวันแต่ตอนก่อนหน้านี้ก็ยังพูดไปสื่อลักษณะเป็นหลักเดือนไม่ใช่หลักปีเหมือนกันนะ หลักเป็นเดือนว่าเอ้ยเนี่ยถ้าไม่ระงับยับยั้งอีกไม่กี่เดือนเนี่ยเขาสำเร็จแน่ตรงเนี้ยฝ่ายข่าวกรองเขายืนยันลักษณะนั้นซึ่ง เราจะปฏิเสธว่าเขา เป็นเต้าข่าวกูข่าวแต่ถ้าเราย้อนไปถึงการปฏิบัติงานของฝ่ายข่าวกรองเขาเนี่ยก็มักจะแม่นตรงและถูกต้องเสมอใช่ครับผมครับ
ค่ะ สุดท้ายท่านภราดรมองว่าสิ่งที่จะเป็นหนทางออกนะคะ หรือว่าเป็น exit strategy สำหรับสงครามในรอบนี้นะคะ มันจะคืออะไร รบกันจนกระทั่ง ไม่มี ที่สิ้นสุดนะคะ หรือว่าใครต้องแพ้ไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่า สุดท้ายใช้วิธีการทูตได้กลับเข้าสู่โต๊ะเจรจา
ไอ้โต๊ะเจรจานี่ปฏิเสธไม่ได้ยังไงต้องมีคู่ขนานสัมพันธ์ไปตลอดแต่ถ้าอิสราเอลกับสหรัฐมั่นใจว่าในเรื่องโครงการนิวเคลียร์อาวุธนิวเคลียร์ระงับยับยั้งไปได้นะอันเนี้ยเขาเชื่อว่ายุติได้แล้วก็แน่นอนแบบที่เราพูดอ่ะเขาจะทำคู่ขนานไปกับการจัด เรื่องการปกครองทางการเมืองของอิหร่านให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในได้ด้วยเหมือนที่มีบทเรียนที่เขาจัดการที่ลิเบียอิรักมาแล้วเนี่ย ถ้าตรงนั้นได้ปั้งเนี่ยถึงแม้จะมีไม่มีเนี่ยเท่ากับกุมสภาพได้ละดังนั้นโอกาสที่จะเกิดการสู้รบต่อไป ก็ไปไม่ได้แล้วแบบที่ว่าเนี่ย มันเป็นความยากของอิหร่านนะเพราะไอ้ภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics เนี่ยมันไม่มาติดกับอิสราเอลโดยตรงไงถ้ามันติดเนี่ยอาจยังมีเรียกว่าฟัดกันอีกนานนะเหมือนยูเครนกับรัสเซียแต่พอตรงนี้ geopolitics มาถูกมาคั่นแล้วก็ถูกคั่นโดยหมายความว่า ก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันอีกเป็นพวกที่กำลังชิงเงินอยู่ที่จะมีอำนาจในภูมิภาคนี้ไงคือซาอุดิจริงไหมและซึ่งตอนนี้ซาอุดิน้ำหนักไปทางสหรัฐด้วยซ้ำไป ฉะนั้นตรงเนี้ยโอกาสที่ ไอ้สงครามที่มันจะลามและจะยุติเนี่ยโอกาสแนวโน้มการยุติที่จบด้วยเจรจามีเพราะว่าเรื่องที่ว่าการจัดการในเรื่องการที่จะไม่เกิดอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย ถือว่าศักยภาพของอิสราเอลเนี่ยน่าจะกระทำได้และควบคู่ถ้าเกิดมาจัดการการเมืองภายในได้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ยและบวกคู่การเจรจาซึ่งการเจรจาตอนนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของอิหร่านอิสราเอลหรอกมันจะต้องมีพี่ใหญ่ทั้งหลายล่ะไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐรัสเซียมาแล้วก็หา solution แล้วก็หาข้อยุติจนได้ซึ่งน้ำหนักคือการไม่เกิดการสงครามสู้รบที่จะลุกลามไปเป็นที่คนกังวลว่าจะเป็นสงครามระดับสงครามโลกครั้งที่3นั่นแหละใช่ครับผมครับ
และอิสราเอลจะไม่ถึงขั้นใช้อาวุธร้ายแรงที่สุดที่มีอย่างนิวเคลียร์ใช่ไหมคะ
คงไม่ก็ใช้ระดับบ้านเนี่ยใช้หัวรบซึ่งตอนนี้เขายังมีตั้ง90หัวรบแต่เขาคงไม่ยกระดับไปถึงถล่มกัน <laughs> ไม่ได้ละแต่ตอนนี้เขาได้เปรียบตรงนี้ไงที่เครื่องบิน ได้เปรียบหัวรบนิวเคลียร์ได้เปรียบฉะนั้นศักดิ์สงครามทางทหารเนี่ยมันข่มอิรักไอ้อิหร่านได้เต็มๆอยู่แล้วครับ
ค่ะ สิ่งที่ประเทศไทยต้องระมัดระวังโดยตรงและโดยอ้อมจากสงครามครั้งนี้คืออะไรคะท่านภราดร
ก็นี่แหละที่เราสื่อสารไปชั้นต้นที่อยู่ดีๆอิหร่านก็บอกว่าระวังให้ดีได้พวกตะวันตกสถานทูตไม่ต้องตะวันตกไอ้พี่ไทยเองต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าคู่กรณีลักษณะแบบเนี้ยเราเคยมีบทเรียนมาแล้วพอจัดการในประเทศไม่ได้ก็มาหาเรื่องไปจัดการที่เป็นจุดอ่อนที่ประเทศที่เป็นท่องเที่ยวเป็นประเทศอะไร ที่สถานทูตของอิสราเอลอยู่สถานทูตของอิหร่านอาจจะเกิดการปฏิบัติการของคนอิสราเอลในประเทศไทยคนอิหร่านในประเทศไทยที่ไม่สอนศีลกินกันแล้วมาจัดการก็ได้หรือเป็นการปฏิบัติการจากข้ามชาติมาก็ได้ฉะนั้นสิ่งตรงนี้รัฐบาลต้องตระหนักและติดตามแล้วก็ในขณะที่เปิดพื้นที่สงครามตอนตรงนี้ รัฐบาลต้องตระหนักนะครับต้องรีบส่งสัญญาณเนี่ยเพราะแรงงานไทยเนี่ยก็กลับไปอิสราเอลเยอะแยะอีกแล้วนะ ก็ต้องสื่อสารว่า ยังไงจะไม่ปลอดภัยแล้วกลับมาแล้วก็ที่อิหร่านเหมือนกันที่มีคนไทยอันเนี้ยกระทรวงต่างประเทศก็ตื่นตัวอยู่แล้วแต่ว่าต้องตระหนักเลยครับเพราะว่าถ้าอีกสักระยะหนึ่งสมมติเราเห็นว่าเฮ้ยมันจะเข้าขีดเขามีความมั่นใจว่าเฮ้ยมันผลิตแน่อีกตัวตีเอาหนักเนี่ยที่เขาบอกระลอกเนี้ยเราต้องดูแล้วเราสังเกตได้เลยฮะถ้าเกิดอิสราเอลสื่อแล้วให้อิหร่านถอนคนออกแล้วดูจากพรุ่งนี้ถ้าการปฏิบัติการมันแรงอันเนี้ยกระทรวงต่างประเทศต้องส่งสัญญาณคนไทยที่อยู่ที่เตหะรานแล้วเพราะว่าการจัดการเป้าหมายของอิสราเอลเนี่ยอย่าลืมนะไปที่เตหะรานทั้งนั้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยอิหร่านจัดการมาก็เมืองหลักเลยนะเทลอาวีฟเยรูซาเล็มแล้วก็ไอ้ราฟา หลักเมืองหลักทั้งนั้นเลยฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไทยเราก็คือกระทรวงต่างประเทศต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันแล้วก็ทันสถานการณ์ตลอดเวลาใช่ครับ